สวัสดีครับผมเชษฐ์เมืองพรสชมรมพระเครื่องพุทธคุณสยามเครื่องราง108ที่นี่เรามีพระเครื่องเครื่องรางวัตถุมงคลสายเขมรและอื่นๆมากมายพบกันได้ทางเพจกลุ่มและช่อง YouTube ผมได้ไลฟ์สดทุกวันเวลาดีๆ 2 ทุ่มเป็นต้นไปฝากติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับ เสียงโอเคแล้วนะ เอาโอเคมาแล้วผมไปต่อแล้วครับ โอเคนะครับ เป็นอันว่าโอเคเอาก็ตะกี้นี้คุยกันถึงเรื่องว่าพระนะครับบูชา นะครับที่เป็น ไม้แกะ นะครับหรือจะเป็นพระเครื่อง ที่เป็นไม้แกะ อันนี้จะเป็นเรียกว่าในยุคหนึ่งนะครับต้นๆเลย นะครับยุคต้นๆเลย มีความนิยมที่ใช้ไม้มาแกะ นะครับเป็นพระพุทธรูปเป็นเทวรูป นะครับและ รูปเคารพบูชาต่างๆนะครับก็นิยมนำไม้นั้นมาแกะ ไม้ที่จะนำมาแกะนะครับไม่ว่าจะเป็นไม้เป็นเขา นะครับหรือเป็น อวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งหรือกระดูกของสัตว์ก็ตามนะครับอาทิเช่นพวกนี้อย่างนี้ อันนี้ไม่ใช่ไม้นะเพื่อนๆอันนี้ไม่ใช่ไม้นะครับ ชิ้นนี้มีอายุร่วมๆจะเป็นพันปีนะครับ ชิ้นเนี้ยมีอายุร่วมๆเกือบพันปีนะครับ เนี่ย ชิ้นนี้นะครับเป็นเขา นะครับ เนี่ยดู เขาเนี่ยฉ่ำจนเป็นน้ำผึ้งแล้ว มองเผินๆเหมือนกับเป็นเรซินเลย นะครับใสจนเหมือนพลาสติกอะ เห็นไหมครับแต่นี่ทั้งหมดคือเขา ไม่มีส่วนใดส่วนหนึ่งเป็นเรซินเลย นะครับเนี่ย เขาแบบเนี้ยนะครับในอดีต ก็นิยมนำมาแกะ เป็นพระพุทธรูป นะครับจะเป็นแกะทั้งองค์หรือจะแกะเป็นพระพุทธรูปที่ แปะลงไปในเขาแบบนี้นะครับเพื่อจะนำไปตั้งบูชาอย่างนี้ เห็นไหมครับที่เขานิยมนำเขาสัตว์ต่างๆนี้มาเนี่ยเพราะว่าสัตว์เหล่านี้เป็นสัตว์ที่มีคุณนะครับมีคุณให้คุณให้ประโยชน์แก่ชาติบ้านเมืองนะครับแล้วก็เมื่อสัตว์เหล่านี้อาจจะตายลงไปนะครับตายลงไปสัตว์เหล่านี้เนี่ย อาจจะเป็นสัตว์ที่ คนชั้นสูงเลี้ยงไว้ หรือเป็นสัตว์ในรั้วในวังนะครับที่มีการเลี้ยงไว้เพื่อทำคุณประโยชน์นะครับเพราะคนสมัยโบราณเนี่ยนะครับแม้แต่ราชาพระมหากษัตริย์ท่านยังต้องทำเลือกสวนไร่นานะคือต้องทำเกษตรกรรมกัน นะครับแล้วก็นิยมที่จะนำสัตว์เหล่านี้มาใช้แรงงานเพราะสมัยก่อนไม่มีรถไถ ใช่ไหมไม่มีรถไถไม่มีเครื่องทุ่นแรงเหมือนสมัยนี้นะครับก็ยังคงใช้สัตว์นี่แหละเป็นใช้แรงงานเพราะฉะนั้นสัตว์เหล่านี้เมื่อมันตายลงไป นะครับ ด้วยความรักและอาลัยสัตว์เหล่านี้เนี่ย อันนี้เป็นแนวคิดของผมนะครับแล้วก็มีสอบถามผู้รู้บางท่านด้วย ก็ได้คำตอบเดียวกันนะครับว่าเป็นไปได้ที่เขาจะนำพวกอวัยวะของสัตว์เหล่านี้นำมาแกะเป็นพระเพื่อเหมือนกับว่าเป็นการนำส่งวิญญาณนะครับของสัตว์เหล่านี้ให้ไปสู่สวงสวรรค์เพราะมันเป็นสัตว์ที่มีคุณประโยชน์นะครับอันนี้เป็นเขาของ ถ้าดูไม่ผิดน่าจะเป็นเขาของควายนะครับเขาของควายแล้วค่อนข้างที่จะใหญ่มากนะครับ นี่ นะครับ เอามาให้ชมกันนี่คือ สมัยโบราณเนี่ยนะครับที่เขานิยมนำมาแกะเป็นพระพุทธรูปก่อนที่จะมีโลหะนะครับก่อนที่จะนิยมใช้โลหะสำริดต่างๆเนี่ยก็ ช่วงหนึ่งก็จะใช้พวก ไม้เขานะครับต่างๆเนี่ยมาแกะ โอเคแบบนี้นะครับเดี๋ยวไปต่อ ทีนี้เรามาดูกันนะครับผม จะกรุ๊ปไปที่เรื่องของโฟกัสไปที่เรื่องของไม้มากกว่านะครับวันนี้เดี๋ยวจะนำเสนอเรื่องของไม้นะครับพระไม้แกะแบบเนี้ย ศิลปะนี้นะครับเพื่อนๆมีทั้งเชียงแสนนะครับเมื่อสักครู่นี้ที่เป็นเขาแกะอันนั้นเชียงแสนนะครับส่วนอันเนี้ยเป็นศิลปะแบบเชียงรุ้งนะครับอันเนี้ยเป็นศิลปะแบบเชียงรุ้ง นี่เป็นไม้แกะ นะครับเป็นศิลปะแบบเชียงรุ้งเชียงรุ้งมีอายุอยู่ร่วมๆประมาณ 500-600 ปี นะครับมีอายุอยู่ประมาณ 500-600 ปีนะครับนี่ก็เหมือนกัน เห็นไหมครับ แต่อันเนี้ยศิลปะไม่ใช่เชียงรุ้งนะอันนี้นะอันนี้จะศิลปะออกมาทางอยุธยาแล้ว นะครับเห็นไหมครับ อันนี้ศิลปะจะออกมาแนวอยุธยาแล้ว นะครับ นี่ แต่ก็อายุอานาม ของการสร้าง ก็ใกล้เคียงกันนะครับอยู่ที่ 500-600 ปีเช่นกัน เดี๋ยวเรามาดูกันสำคัญวันนี้ที่จะคุยก็คือเรื่องของไม้โพแกะ นะครับไม้โพแกะดีอย่างไร แล้วเขาจำเป็นต้องใช้ไม้โพแกะอย่างเดียวหรือไม่ ไม่จำเป็น นะครับไม่จำเป็นการสร้างพระไม้แกะนั้นนะครับจะสร้างจากไม้มงคล อันดับแรกเลยเราต้องรู้ก่อนว่าเขาจะต้องใช้ไม้ที่เป็นมงคล มาสร้าง มาแกะ นะครับไม้อะไรบ้างล่ะที่เป็นมงคล นะครับและเป็นของสูง นะเอาอันดับแรกเลยล่ะก็ไม้โพ นะครับ สองพวกไม้สักต่างๆไม้สักไม้เต็งไม้มะค่าไม้อะไรก็ตาม นะครับ แต่ไม้สักเหล่านั้นเนี่ยโดยมากถ้าใช้ไม้สักนะเขาก็จะใช้ไม้สักที่ เป็นเสาโบสถ์ นะครับเสาโบสถ์ต่างๆนะหรือเป็น อุปกรณ์ส่วนใดส่วนหนึ่งของพระอุโบสถหรือวิหาร นะครับ เพื่อจะหรือหอไตรต่างๆอย่างเงี้ยคือส่วนใหญ่ก็จะเป็นของภายในวัดวาอาราม นะครับเมื่อชำรุผุพังลงเนี่ยเขาก็จะนำไม้ส่วนที่ยังใช้งานได้เนี่ยนะครับดีกว่านำไปทอดทิ้งให้ปลวกขึ้น เขาก็จะนำมาแกะเป็นพระพุทธรูป นะครับแล้วก็นำไปบรรจุไว้นะครับในตาม วิเพดานโบสถ์ต่างๆนะครับหรือในเจดีย์ต่างๆเราจะพบเจอพระแบบเนี้ยนะครับส่วนมากแล้วจะอยู่ตามคือคานบนเพดานโบสถ์ นะครับตามฝ้าเพดานโบสถ์นะครับก็แล้วก็บางส่วนจะอยู่ตามบ้านคนในสมัยโบราณนะครับแต่โดยมากแล้วจะเจอตามพระอุโบสถนะครับบนหลังคาอะไรต่างๆเหล่านี้ ซึ่งก็ จะพบเจอมากนะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูกันว่า ไม้โพแกะดียังไง นะครับจริงๆไม้เนี่ยที่เขานำมาสร้างอ่ะดีทั้งหมดนะเพื่อนๆแต่ผม จะแยกไปว่า ถ้าเป็นไม้สักไม้เต็งไม้มะค่าอะไรต่างๆเนี่ยอันนั้นเป็นไม้ที่ใช้เสาโบสถ์วิหารอะไรต่างๆเนี่ยเอามาแกะ อันนั้นถามว่าดีไหมดียังไงก็คือไม้เหล่านั้นเนี่ยนะครับที่เป็นไม้สักไม้เต็งอะไรต่างๆเนี่ยก็เป็นไม้ที่มีความสำคัญ คือเอานำมาจากสถานที่ที่มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับถ้านำมาจากโบสถ์นี่ก็ถูกการปลุกเสกนะครับทำพิธีกรรมต่างๆศาลาทำพิธีกรรมต่างๆ ก็ใช้ มีการสวดมนต์เจริญพุทธมนต์อยู่ตลอดเวลานะครับไม้เหล่านั้นจึงเกิดความศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาเองโดยธรรมชาติเปรียบแล้วก็เหมือนคล้ายๆกับพวกตะปูสังฆวานรเพื่อนๆนะครับอ่ะทีนี้ เรามาดูกันว่าโอเคละอันนี้ถ้าเป็นไม้โพ ถ้าตัวผมนะ ผมชอบไม้โพมากกว่าไม้อื่นๆอันนี้สำหรับตัวผมนะครับ ทำไมไม้โพถึงชอบมากกว่าอย่างอื่น เพื่อนๆครับไม้โพถือว่า มี เรียกว่ามีศักดิ์ศรีบารมีสูงสุด ก็เพราะว่าโพนี่แหละครับ โพคืออะไรต้นโพนี่ก็คือแสดงถึงความเป็นศาสนาพุทธอย่างแท้จริง นะครับและต้นโพเนี่ย เราก็ทราบกันมาอยู่แล้วพุทธศาสนาควบคู่กันมาเราก็เจอต้นโพแล้ว รูปพระพุทธเจ้าประทับนั่งต่างๆในรูปในอุโบสถต่างๆก็มีต้นโพเข้ามาเกี่ยวข้องตลอด ครั้งตั้งแต่ครั้งพุทธกาล นะครับ นอกจากไม้โพยังเป็นไม้ศักดิ์สิทธิ์มงคลโดยธรรมชาติแล้ว นะครับแต่การที่จะนำไม้โพมาแกะพระเพื่อนๆไม่ใช่ว่าอยู่ๆจะไปตัดเอามาต้นไหนก็ได้นะ ไม่ใช่อย่างนั้น แม้กระทั่งหลวงพ่อเงินวัดบางคลานน่ะ ยุคต้นๆที่สร้างพระของท่านน่ะเพื่อนๆรู้ทราบไหมครับว่า ท่านใช้ไม้โพแกะ เป็นยุคต้นของท่านนะ สร้าง หลวงพ่อเงินแกะเป็นรูปพระสังฆจายอ่ะ นะครับ แกะเป็นรูปพระสังฆจายอ่ะแต่เราก็มองเป็นหลวงพ่อเงินนั่ง เป็นรูปพิมพ์หลวงพ่อเงินอ่ะแต่ว่านั่นคือพระสังฆจายนะครับใช้ไม้โพแกะ เหมือนกัน แล้วเป็นยุคต้นๆของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานด้วยแล้วแพงด้วยแล้วหายากด้วย นะครับอ่ะโอเคตามนั้นทีนี้เรามาดูกันไม้โพนะครับที่บอกว่า ไม่สามารถที่จะไปเอาไม้โพทั่วๆไปมาใช้ได้เนี่ย ก็เพราะว่า ไม้โพจะมีลักษณะเบานะเพื่อนๆเบาหวองเลยเนี่ย จับอยู่ในมือเนี่ยองค์ขนาดเนี้ยแทบจะไม่รู้สึกว่ามีของอยู่ในมือเลย เนี่ยจับแบบแทบจะไม่รู้สึกว่ามีพระอยู่ในมือเลยเพราะเบามากนะครับไม้โพเนี่ยนะครับ ทีนี้ไม้โพดียังไง ไม้โพที่เขานำมาใช้สร้างพระตามตำราโบราณแล้ว นะครับเขาจะต้องใช้ไม้โพ ตายพราย นะครับหรือภาษาพระที่เขาเรียก ให้ดูดีก็คือเรียกโพนิพพาน นะครับโพนิพพานแต่ถ้าบอกว่าโพนิพพานเพื่อนๆอาจจะงงไง อาจจะงงนะครับเอาเป็นว่าไม้โพที่ ต้นโพที่ยืนตาย ยืนตายต่อยืนตายยืนต้นน่ะนะครับคือตายยืนต้นน่ะ นะไม่ได้ล้มไม่ได้โดนฟ้าผ่าไม่ได้ล้มไม่ได้ถูกโค่นไม่ได้ถูกตัดไม่ได้ถูกแมคโครขุด นะครับคือยืนตาย ยืนต้น แล้วนั่นแหละเขาเรียกว่าโพนิพพานคือเขาหมดอายุไข ของเขาเองนะครับโดยธรรมชาติจะอยู่มากี่ร้อยกี่ร้อยปีก็ตามถ้าตายยืนต้นนั่นถือว่าเป็นโพนิพพาน นะครับแล้ว ผู้รู้หรือพระคณาจารย์ผู้เรืองอาคมที่มีความรู้ท่านก็จะเก็บไม้เหล่านั้นให้ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยนำไม้เหล่านั้นมาเก็บไว้ นะครับเพื่อรอในการที่จะ หาช่างมาแกะพิมพ์พระ ไม่ว่าจะเป็นพิมพ์พระพุทธรูปพระปางสายญาติปางประจำวันปางสมาธิ นะครับปางมารวิชัย ปางป่าเลไลมีทุกปางครับเพื่อนๆนะมีทุกปางเล็กใหญ่แล้วแต่ขนาด สร้างได้ทั้งหมด นะ นี่แหละคือความสำคัญของไม้โพนิพพานนะครับแล้วไม้โพแบบเนี้ย จะมีความศักดิ์สิทธิ์สูงสุด มีอำนาจบารมีสูงที่สุด ทำไมผมถึงบอกว่าถ้าหาเช่าพระไม้แกะด้วยกันอย่างนี้นะถ้าระหว่างไม้สักไม้เต็ง ต่อให้เก่ามากมายแค่ไหนถ้าเทียบกับไม้โพแล้วขนาดเท่ากันแบบเดียวกันนะ ถ้าซื้อผมจะซื้อไม้โพแพงกว่าเขา นะครับหรือบางที่บางท่านเขาอาจจะขายไม้โพถูกกว่าไม้สักก็มีนะอันนั้นก็เป็นความที่ อันนั้นก็เขาเรียกว่าอะไรกินตับไปนะครับโดยมากแล้วเขาจะขายไม้โพเนี่ยไม่แพงเพราะว่าเขาคิดว่าไม้สักไม้เต็งเนี่ยน่าจะมีราคากว่า ส่วนใหญ่คนขายจะเข้าใจแบบนั้นคือคนขายที่เขาไม่มีความรู้เรื่องแบบนี้นะเรื่องที่ผมกำลังเล่าให้เพื่อนๆฟังอยู่เนี่ย คนขายเหล่านั้นเขาก็จะขายไม้สักไม้เต็งไม้แดงขายถูกขายแล้วก็ไม้อะไรนะไม้พยุงขายถูกขายแพงกว่าไม้โพ อันนี้ก็เป็นเรื่องดีเราก็จะได้เช่าไม้โพที่ราคาถูก นะครับวันนี้นำมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังก็เพราะว่าอยากจะได้ให้ความรู้เรื่องนี้ไว้นะครับนี่แหละไม้โพนิพพานที่มีพระพุทธคุณอำนาจบารมีสูงสุด นะครับแล้วครูบาอาจารย์ต่างๆท่านก็รู้ทราบจึงได้นำมาสร้างรวมไปถึงแบบนี้ รวมไปถึงแบบนี้ และนะครับ แบบนี้และก็แบบนี้ เห็นไหมครับ นี่คือของใคร นี่คือของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว เห็นไหมครับ เนี่ยเบาหวองเลย ขนาดองค์ใหญ่กว่าองค์นี้นะ ขนาดองค์ใหญ่กว่าเชียงรุ้ง นะครับแต่ เบา เบามากๆนะครับเห็นไหม คุณเผ่าพันธุ์บอกว่าผมได้ใบโพธิ์ที่มาจากอินเดียตอนเจ้านายไปเที่ยวที่สถานที่ต่างๆที่สำคัญ ในพระพุทธศาสนาที่อินเดียครับโอ้โหสุดยอดนะครับ คุณเผ่าพันธุ์ นั่นน่ะ เก็บไว้ บูชาสูงสุดเลย นะครับ ถามว่าคนกันได้กันมาเยอะไหมได้กันมาเยอะ แต่ผมถามหน่อยว่าคนที่ได้มารู้คุณค่าหรือเปล่า ไม่ใช่ว่าไปเอามาเพราะเห็นค่าเห็นเขาเอามากันก็เอามา นะ แต่คนที่จะเห็นคุณค่าเนี่ยที่ผมกำลังอธิบายเพื่อนๆฟังอยู่ตะกี้เนี่ย นะครับอยู่ตอนนี้เนี่ย รู้คุณค่าของโพนิพพานกันหรือยัง นะครับ ไม้โพนิพพานหรือใบโพจากพุทธคยาก็ตามล้วนแล้วเป็นสูงสุดนะครับ เนี่ย แม้แต่ต้นโพที่ขึ้นมาเขายังไม่กล้าไปตัดมั่วๆเลย นะครับ แล้วยิ่งต้นโพที่อายุเป็นร้อยปีแบบนี้แล้วยืน ตายยืนต้นน่ะ นะครับตายยืนต้นที่ ครูบาอาจารย์ท่านเรียกว่าโพนิพพานน่ะนะครับ จะมีอำนาจพุทธคุณความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังปานไหน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใบโพใบเดียวผมบอกได้เลยคุณเผ่าพันธุ์คุ้มครองได้ทั้งบ้าน นะครับ เก็บรักษาไว้ให้ดีเลย นะ นะครับ แบบนี้ และหลวงปู่บุญเนี่ยเห็นไหมครับอันนี้เป็นของหลวงปู่บุญนะวัดกลางบางแก้วนะครับเป็นพระพุทธไม้แกะด้วยมาต้นโพนิพพาน เห็นไหมครับเนี่ยไม้โพนิพพานจะประมาณนี้ เนื้อหาเขาจะไม่แน่นเห็นไหมครับ เนื้อไม้จะไม่แน่น เนี่ย นี่เป็นเนื้อไม้โพนิพพานหลวงปู่บุญ เห็นไหมครับเนื้อไม้จะออกหลวมๆแล้วเบามาก มีน้ำหนักเบามากนะครับ แล้วหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วอ่ะเพื่อนๆคิดดูครับยุคต้นๆของท่าน นะครับเนี่ย เห็นไหมครับแล้วหายากมากมากเพื่อนๆหายากมากๆนะครับของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วแล้วยิ่งเป็นพระแบบนี้เชียงรุ้งไม้แกะ ที่มีอายุเก่าแก่กว่าหลวงพ่อบุญนะปู่บุญนะ อันนี้มีอายุอยู่ราวๆ600กว่าปี500-600 ปี นะครับ อันนี้หลวงปู่บุญเนี่ยก็100 กว่าปี เห็นไหมครับ มีอายุ100 กว่าปีดังนั้นแล้วจะ อายุขนาดไหนก็ตามแต่ว่า ความสำคัญของไม้โพนิพพานนะครับอันนี้เป็น ของสูงขอน้ำย้ำเตือนเลยแนะนำเลยนะครับ เมื่อรู้จักกันแล้วนะครับวันนี้ถ้าจะประมูลเนี่ยผมจะแบ่งองค์นี้ องค์ที่ถืออยู่ในมือเนี่ยนะครับ และก็อันนี้เป็นของอยุธยา เป็นไม้โพเช่นกัน เห็นไหมครับ ไม้โพเช่นกัน อันนี้ เป็นของอยุธยานะ อันนี้เป็นของ เชียงรุ้ง อายุความเก่าแก่พอกันเท่ากันนะครับ เดี๋ยว จะแบ่งปัน2องค์นี้ ใครที่จะนำไปครอบครองบูชาที่บ้านเรือนนะครับนี่เป็นของที่มีความเป็นมงคลสูงสุดเลยเพื่อนๆนะครับที่ผมเอ่ยไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะครับเป็นเรื่องราวที่ เป็นเรื่องจริงแล้วก็ แล้วก็ข้อมูลต่างๆที่ให้เพื่อนๆได้รับทราบอยู่เนี่ยนะครับเป็นข้อมูลจริงๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็อยากจะให้เพื่อนๆได้นำของดีๆไปบูชากันในวันนี้ นะครับ อ่ะ แต่ทว่า นะครับก็จะเริ่มเปิดบูชานะครับเริ่มที่องค์นี้ก่อนนะครับองค์นี้เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยไม้โพแกะนะครับหรือไม้โพนิพพาน นะครับหน้าตักองค์พระอยู่ที่ หน้าตักองค์พระอยู่ที่ 1.5 นิ้ว นะครับหน้าตักองค์พระอยู่ที่ 1.5 นิ้ว ความสูงจากฐานถึงปลายพระเกศนะครับความสูงจากฐานถึงปลายพระเกศอยู่ที่ 3.5 นิ้ว เกือบ4 นิ้วอ่ะเพื่อนๆ เอาว่านี่คือไซส์4 นิ้วนะครับเกือบ4 นิ้ว สำหรับองค์นี้นะครับ สวยสมบูรณ์ไม่มีซ่อมไม่มีหักพระมีอายุความเก่าแก่600 ปี นะครับ รวมๆ600 ปีสร้างจากไม้โพนิพพาน พระ ของเชียงรุ้งเนี่ยนะครับถ้าจะถามว่าใครเสกใครสร้างเราไม่สามารถที่จะไปสืบค้นได้ขนาดนั้นนะครับเราจะรู้แค่ว่ายุคสมัยเชียงรุ้ง นะครับยุคสมัยเชียงรุ้งเพราะฉะนั้นสมัยเชียงรุ้งเนี่ยคณาจารย์ที่จะสร้าง บอกได้เลย การที่จะสร้างพระแบบนี้ขึ้นมาได้นะครับแม้แต่ในกรุงศรีอยุธยาแบบนี้ การจะสร้างพระแบบนี้ขึ้นมาได้นะครับ ต้องนะครับมี เอาว่าไม่ใช่บุคคลธรรมดาที่จะ มาสร้างพระแบบนี้ได้ นะครับอย่างน้อยๆต้องเกณฑ์ชาวบ้านที่มีฝีมือในการแกะพระหรือช่างแกะสลักนะ รวบรวมช่างฝีมือต่างๆเนี่ยระดมช่วยกันแกะ นะครับเวลาต้นโพได้มาต้นนึงเนี่ยนะครับโอ้โหช่างคนเดียวแกะไม่ทันนะเพื่อนๆนะครับก็ต้องระดมช่างแล้วก็ถึงจะได้แกะออกมาเป็นพระ นะครับ อ่ะ เอาละวันนี้นะครับก็เดี๋ยว จะให้ประมูลองค์นี้กัน นะครับ อ่ะ องค์นี้นะครับ พระเชียงรุ้งไม้โพแกะ อ่ะ เดี๋ยวขอให้เริ่มประมูลกันนะครับองค์นี้เริ่มประมูลที่ องค์นี้เริ่มประมูลที่ 1,500 บาท นะ อันนี้ให้เริ่มประมูลกันที่ 1,500 บาท นะครับ เอา แบ่งปัน วันนี้นะครับให้เริ่มกันที่ 1,500 บาท นี่สำหรับ พระพุทธรูปไม้แกะเชียงรุ้งนะครับไม้โพนิพพาน ไม่มีซ่อมเลย สมบูรณ์สุดๆไม่มีหักไม่มีชำรุดนะครับ โอ้นี่ อันนี้เริ่มที่ 1,500 บาทครับเพื่อนๆ นะครับ 1,500 บาทแขวนคอได้นะ แขวนคอได้ นะครับ เนี่ย แล้วเบากว่าพระชัยอีก แล้วขนาดก็เท่ากับพระชัยด้วยนะครับจะเลี่ยมพลาสติกแขวนคอได้เลยเบาด้วยนะครับเบาด้วย เรียกว่าถ้าตั้งอยู่ลมพัดมาปิวอ่ะ เพราะนี่คือ เอกลักษณ์ของไม้โพนะครับจะเบาเบามากๆนะครับเพราะไม้พวกนี้จะเนื้อไม่แน่นนะครับ ไม้จะเนื้อไม่แน่นเวลาแห้งมากแล้วจะเบามากนะครับ นี่ อันนี้เปิดแรก 1,500 บาท นะครับ